สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม G เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมชาติตุรกี โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะคะ อันดับสองของกลุ่มค่ะ ลงแข่งทั้งหมด ห้า นัดนะคะ เก็บได้ สิบ แต้ม นัดที่ผ่านมานะคะ เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมชาติมอนเตเนโกรนะคะ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ค่ะ ถือว่าทำผลงานได้อย่างดีทีเดียว ผลงาน ห้า นัดหลังนะคะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครั้งค่ะ ส่วนทีมเยือนทีมชาติตุรกีนะคะ อันดับที่หนึ่งของกลุ่มค่ะ ลงแข่งทั้งหมด ห้า นัด เก็บได้ สิบเอ็ด แต้ม แถมยังไม่แพ้ให้กับใครเลย นัดที่ผ่านมานะคะ ออกไปเยือนทีมชาติยิบรอลตาร์นะคะ เอาชนะไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ ผลงานห้านัดหลังสุดนะคะ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ครั้งด้วยกันค่ะ มาดูที่การพบกันห้านัดหลังของทั้งสองทีมนะคะ ทั้งคู่ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ โดยเอาชนะไปได้ทีมละ สอง ครั้ง และเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งด้วยกันค่ะ ในล่าสุดที่พบกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นทีมชาติตุรกีนะคะ ที่เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ค่ะ มาต่อกันที่ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นในเกมนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะ มาด้วยระบบการเล่น สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นจัสตินบิดโล คู่เซนเตอร์ฮาฟนะคะ เป็นมาทรายเดลิกนะคะ จับคู่กับสเตฟานเดฟาย แบ็กซ้ายนะคะ เป็นทริเลลมาราเซีย แบ็กขวาเป็นเดซิลดรามฟีนะคะ กองกลางสามคนค่ะ มีเดวี่คราเซน เบงกี้เดยอง และจอร์จินิโอไวเนดรุมค่ะ สามประสานในแดนหน้านะคะ เป็นโคดี้ชักโป เมมฟิสดีเพและสตีเฟนเบรกฮุยส์ค่ะ มาต่อที่ทีมชาติตุรกีกันบ้างนะคะ มาด้วยระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ค่ะ ผู้รักษาประตูนะคะ เป็นอูกูซานซากี คู่เซนเตอร์ฮาฟนะคะ เป็นคานไอฮาน ยืนคู่กับซากราซึงยุนซู แบ็กซ้ายเป็นเมริเดมิราน แบ็กขวาเป็นเมเมตเซกิเซริกนะคะ กองกลางสี่คนนะคะ มีฮาคาน คันฮานโนกรู ออคูโคคุต เทอร์เลนเอตายารี และเอฟเคนคาราคาค่ะ คู่แดงหน้านะคะ เป็นยูซุฟยาซิจี จับคู่กับเอนิสอูนานค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อลูกครึ่งค่ะ คาดว่าเกมนี้นะคะ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้าน และตัวผู้เล่นที่แข็งแกร่งกว่า น่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมชาติตุรกีตลอดทั้งเกม ซึ่งเกมรับของทีมชาติตุรกีนะคะ ไม่ได้แข็งแกร่งสักเท่าไหร่ สุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค่ะ ที่เอาชนะไปได้ และน่าจะทำประตูได้มากกว่า หนึ่ง ประตูขึ้นไปค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก สาม คู่จาก สี่ คู่ด้านบน ทายถูกทั้ง สาม คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที หนึ่งพัน บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ ไลน์ แอท เฮงแปดแปด ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที สามร้อย บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแห่ง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ